พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณนาธาน คอก เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องที่หยุดพัก อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 ถึง 30 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข คุณนาธานคอกเป็นพยานว่า
มีหลายครั้งในชีวิตที่ผมรู้สึกหนักใจ จนวิตกกังวลและสิ้นหวังมาก การเป็นนักเรียนเต็มเวลาพร้อมกับการทำงานนอกเวลา และการเป็นอาสาสมัครกับพันธกิจเยาวชนในท้องถิ่นทำให้ผมเหนื่อยมาก และไม่มีเวลาให้กับตนเองเลย ผมต้องการทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นผมจึงกดดันตัวเองอย่างมากเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่ผมมักจะสงสัยว่า ผมดีพอแล้วหรือยัง วันหนึ่ง ผมกำลังนั่งอยู่ในห้องเพื่อเตรียมตัวไปเรียน แต่ดูเหมือนผมหมดเรี่ยวแรงไปเฉยๆ ทันใดนั้นเอง ผมรู้สึกถึงการทรงเรียกของพระเจ้าให้อธิษฐาน ผมเริ่มบอกกับพระเจ้าว่า ผมคิดอะไรอยู่ ผมรู้สึกอย่างไร และเหตุใดผมจึงรู้สึกแย่และสิ้นหวัง ความหนักอกหนักใจและการต่อสู้มากมายทำให้ผมพ่ายแพ้ และพระเจ้าเตือนใจผมว่า ผมยังมีที่ที่ปลอดภัยสำหรับตนเองเพื่อทำการอธิษฐานอย่างตรงไปตรงมาต่อพระองค์ ผมมีที่ที่จะวิ่งไปเพื่อหยุดพักเมื่อผมรู้สึกแย่ และผมมีที่ที่มั่นคงให้ยืนอยู่ได้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไม่เป็นใจกับผม เรามีพระเจ้าผู้ทรงห่วงใยเราอย่างแท้จริงและลึกซึ้ง เมื่อชีวิตวุ่นวาย เริ่มครอบงำเรา เราต้องเชื่อมั่นว่าพระเยซูไม่ต้องการให้เราแบกภาระหนักเพียงลำพัง เราสามารถมอบภาระของเราให้พระเยซูผู้ประทานสิ่งดีและสิ่งจำเป็นให้กับเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้า จะมอบภาระหนักไว้กับพระเจ้าผู้ทรงประทานความช่วยเหลือตลอดเวลา และในเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัย ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้วางภาระหนักทั้งหมดแก่พระองค์ ขอขอบคุณพระองค์ที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่ เมื่อข้าพระองค์กำลังปราศจากความหวัง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ